เพิ่มเงินกลุ่มเปราะบางเดือนพฤศจิกายน หกแปด กี่บาทนะครับ มีคุณผู้ชมถามมา จะบอกว่าในเดือนนี้นะครับ พี่น้องกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุหรือเด็กแรกเกิดนะครับ ทุกกลุ่มจะได้รับกันเท่าเดิมนะครับ เหมือนกับปีงบประมาณที่ผ่านมา ซึ่งเงินในงวดของเดือนพฤศจิกายนนี้จะโอนเข้าในวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน ย้ำอีกครั้ง เด็กแรกเกิดคือได้ หกร้อย บาท ผู้สูงอายุนะครับ ตั้งแต่ หกสิบ ปียังได้ หกร้อยเก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน ทุกกลุ่มยังได้เท่าเดิม ผู้พิการเหมือนเดิมนะครับ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน อายุมากกว่า สิบแปด ปีได้ แปดร้อย ยังไม่มีการปรับเพิ่มในเดือนนี้ตอบเคลียร์ชัดนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดกลุ่มเปราะบางนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้พิการเด็กแรกเกิด หรือว่าผู้สูงอายุ อยากจะให้ตามข่าวเกี่ยวกับผู้พิการ ผู้สูงอายุหรือเด็กแรกเกิดอะไรก็ตาม คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ หรือไปกดเป็นเพื่อนได้นะครับ ที่เพจ Facebook ข่าวสตางค์มีเดียนะครับ อันนี้อีกหนึ่งช่องทางที่คุณจะได้ใกล้ชิดกับสตางค์มากขึ้น และไม่ตกข่าวแน่นอน อย่าลืมไปกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับ และดูสตางค์ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook กับ YouTube อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่าง แล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าจะไปตามข่าวให้ครับ